รู้จักคำนำเรื่อง หนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานภาษาไทยชุดภาษาเพื่อชีวิต ภาษาพาที ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง จัดทำโดย KruKrit อนุบาลระยองสคูล สวัสดีครับ พบกับครูอีกแล้วนะครับ กับรู้จักคำนำเรื่อง บทที่สิบ เพื่อนรู้ใจ คำแรกคือคำว่าปากนะครับ ปากมีปอปาสระอากอไก่ อ่านสะกดว่า ปออากอ ปาก ข้าว มีขอไข่สระอาวอแหวน ไม้โท อ่านสะกดว่า ขออาวอขาว ไม้โท ข้าว แขน มีขอไข่สระแอนอหนู อ่านสะกดว่า ขอแอนอ แขน คอก มีคอควายสระอกอไก่ อ่านสะกดว่า คออกอ คอก ป้อน มี ปอปาสระอนอหนู ไม้โท อ่านสะกดว่า ปออนอ ปอน ไม้โท ป้อน ภูเขา มีพอสำเภาสระอู อ่านสะกดว่า พออู ภู เขามีขอไข่สระเอา อ่านสะกดว่า ขอเอา เขา ร่างกาย ร่างมีรอเรือสระอางองูไม้เอก อ่านสะกดว่า รออางอ รางไม้เอก ร่าง กายมีกอไก่สระอายอยักษ์ อ่านสะกดว่า กออายอกาย แข็งแรง แข็งมีขอไข่สระแอะ งองู อ่านสะกดว่า ขอแอะ งอ แข็ง แรงมีรอเรือสระแององู อ่านสะกดว่า รอแองอ แรง คำว่าแข็งมีสระแอะ งองูสะกด เวลาที่เด็กๆนำคำนี้ไปเขียน เด็กๆจะต้องเปลี่ยนรูปอะขึ้นไปเป็นไม้ไต่คู้ก่อนนะครับ ถึงจะเขียนคำว่าแข็งได้ถูกต้อง เพราะคำคำนี้เป็นสระเปลี่ยนรูปนั่นเอง ดูดน้ำ ดูดมีดอเด็กสระอู ดอเด็ก อ่านสะกดว่า ดออู ดอ ดูด น้ำมีนอหนูสระอำไม้โท อ่านสะกดว่า นออำนำไม้โท น้ำ ดูดน้ำ ดูดดิน ดูดมีดอเด็กสระอูดอเด็ก อ่านสะกดว่า ดออูดอดูด ดินมีดอเด็กสระอินอหนู อ่านสะกดว่า ดออินอดิน นอนตะแคง นอนมีนอหนูสระอนอหนู อ่านสะกดว่า นออนอนอน ตะมีตอเต่าสระอะ อ่านสะกดว่า ตออะตะ แคงมีคอควายสระแอ งองู อ่านสะกดว่า คอแอ งอแคง เด็กๆครับ อย่าลืมฝึกอ่านรู้จักคำนำเรื่องในท้ายบทเรียนด้วยนะครับ จออะจะสออิสิ ชอเอาเชาไม้โทเช้า สออายอสายไม้เอกสาย ดออึงอดึง ยอโอกอโยก นออะกอนัก ยออะงอยัง ดออะนอดัน คอเอะมอเค็ม รอโอสอรถ ปอเออดอเปิด สออัวนอสวนไม้เอกส่วน กอลอไอไกล หอนอไอไหน หอลออะบอหลับ รออูรูไม้โทรู้ จอไอใจ รู้ใจ กอรออะกละ พออือพือ กระพือ ขออางอขางไม้โทข้าง หอนออาหนาไม้โทหน้า ข้างหน้า นอเออนอเนิน ดออินอดิน เนินดิน อรออยอร่อยไม้เอก อร่อย ชออะกอชัก ชออาชาไม้โทช้า ชักช้า ดออินอดิน ปอโองอโปงไม้เอกโป่ง ดินโป่ง ปอรออะประ ยอโอชอนอกรันโยชน์ประโยชน์ แล้วอย่าลืมอ่านเป็นคำด้วยนะครับ จะ สิ เช้า ส่าย ดึง โยก นัก ยัง ดัน เค็ม รส เปิด ส่วน ไกล ไหน หลับ รู้ใจ กระพือ ข้างหน้า เนินดิน อร่อย ชักช้า ดินโป่ง ประโยชน์ ชอบให้กดไลค์ ใช่ให้กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับครู แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไป สวัสดีครับ